คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้ไม่เหมาะกับคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและไม่สุภาพ โปรดเตรียมทิชชู่และห้ามทำร้ายตัวเองที่หน้าจอคอม
กราบสวัสดีกันอีกครั้งกับช่วงค่ำๆอย่างนี้ และวันนี้เราก็จะมาอยู่กับข่าวที่น่าช็อกวงการอย่างยิ่ง เพราะนี่คือข่าวของนักแสดงดารา AV ลูกครึ่งรัสเซียครับ F เธอก็คือแอนนานั่นเอง เธอต้องการที่จะลาออก เปิดเผยว่ามีการปฏิบัติงานที่ไม่เป็นธรรมของบริษัท และอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนั้นโปรดติดตามครับ ซึ่งยังจำกันได้ไหมครับ ว่าตอนเปิดตัวเธอเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับค่าย SOD เนี่ยนักแสดงลูกครึ่งรัสเซียญี่ปุ่นแอนนาของเราเนี่ยมีการประเมินระดับ 5 ดาว มีผิวขาวและมีพื้นฐานด้านการเต้น นักแสดงคนอื่นเนี่ยอาจจะเทียบเท่าไม่ติดเลยนะ และผมเพิ่งทำคลิปเธอไปวันก่อนๆนี่เอง โห อะไรจะรีบมาจากลากันไปเร็วแท้ เนี่ย เปลี่ยนโบรกเกอร์ไม่นานก็ส่งผลกับเธอเลยนะ ประกาศในโซเชียลมีเดียว่าต้องการลาออก ทำให้แฟนเนี่ยรวมถึงผมเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก พูดตรงๆเนี่ยก็เพราะเธอเป็นเชื้อสายญี่ปุ่นรัสเซียไม่เหมือนชาวญี่ปุ่นถึงจะจากกันไม่ดีก็ไม่ต้องพูดเยอะ บุคลิกแบบตรงไปตรงมา เธอก็เปิดเผยความไม่พอใจโดยตรง เธอรู้ว่าการแสดงของเธอไม่ดี และเธอต้องการจะลาออก เลยเปลี่ยนที่ทำงาน แต่โดนอดีตเพื่อนร่วมงานนินทาซุบซิบซะงั้น เธอเองก็รู้สึกเสียใจและไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนต้องลาออกจากวงการ AV แต่อย่าเศร้าไปนัก เพราะว่าแอนนาเธอเนี่ย ก็ตัดสินใจ ไปเป็นสาวร้านอาบอบนวดนะครับ ก็ยังคงมีโอกาสกันอยู่นะครับ เยี่ยมชมร้านค้าของเธอได้ หรือใครที่มีโอกาสไปญี่ปุ่นเนี่ยอย่าลืมลองไปอุดหนุนเธอได้นะครับ อย่าลืมบอกผมด้วยล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าววงการ AV ที่อัปเดตมาให้กับเรื่องราวของการจบการศึกษา หรือลาออกจากวงการ AV นั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ถูกใจเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องไปกันก่อนแล้ว ลาก่อน สวัสดีครับ